สวัสดีค่ะ แม่เหน่งช่องpoommanee baandin LIGHT PINK ค่ะ ต้นโนรา โนราสวยมโนรากำลังช้างเผือกค่ะ เป็นสมุนไพรดอกหอมนะคะ บานวันวาเลนไทน์ค่ะ สวยค่ะ เป็นดอกไม้ที่ในสวนภูมิมณีของเราเองนะคะ วันนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์มโนราบานค่ะ อยู่ในสวนนะคะ ดูก็ยังไง ในช่วงฤดูแล้งอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มาเบ่งบานให้เรานะคะ เราก็ปลูกไว้นานหลายปีแล้วนะคะ แต่ก็โอเคนะคะ ได้ชื่นชมค่ะ บานแล้วก็หอมมากค่ะ ชื่อเธอก็คืออะไรคะ โนราค่ะ อ่า สวยค่ะ รูปร่างเขาก็เหมือนกินรีนะคะ มโนราค่ะ จินตนาการได้ถึงนางกินรีนะคะ ที่สวยสดยดย้อยค่ะ จนพระสุทนหลงรักค่ะ แต่มโนราก็ไม่เหมาะสมกับมนุษย์ค่ะ จึงได้บินหนีตามไปจากคนใจร้ายนะคะ โอ้ อันนี้ไปวรรณคดีแล้วค่ะ โอ้ กลับมาเรื่องมโนราหน่อยนะคะ เป็นต้นไม้ที่เลื้อยค่ะ เป็นเถาใหญ่นะคะ มีเนื้อแข็ง สามารถเลื้อยไปได้ไกลนะคะ แล้วก็รวดเร็วมากนะคะ เขาจะพันได้เร็วมาก แต่ถ้าปลูกกลางแจ้งเหมือนบ้านแม่เน่งค่ะ เขาจะปลูกโดยการตกแต่งให้เขาเป็นพุ่มมา แล้วก็มีไม้ไม้ป่าให้เขาเลื้อยพันนะคะ หรือเขาก็จะขดเขาให้เป็นพุ่มเป็นเถาก็แต่งเขาได้นะคะใบนะคะ เป็นรูปขอบขนานรูปไข่ปลายเรียวแหลมค่ะ ใบอ่อนค่ะ เป็นสีเทาฮะ ก็ถ้าออกดอกนะคะ เป็นช่อตามซอกใบและปลายกิ่งนะคะ ช่อก็จะประมาณอยู่ที่ เอ่อ สิบกว่าถึงยี่สิบสองเซนอะไรแล้วแต่ความสมบูรณ์นะคะ ของดอกนะคะ แล้วก็ดอกก็จะมีขนนะคะดอกจะมีสีชมพูเรื่อๆค่ะ มีขาวแล้วก็ชมพูเรื่อๆอย่างเงี้ยค่ะ เลยเป็นที่มาของ LIGHT PINK ค่ะ แม่เหน่งก็จะดูแบบเอออินมากค่ะ โปรดปรานค่ะ ก็คือสีก็จะเป็นขาวอมชมพูอ่อนๆนะคะ ดูละมุนนะคะ ก็กลิ่นเขานะคะ ผสมประสานกับเพื่อนๆ จะเหมือนคล้ายๆดอกส้มโอ แล้วก็ดอกอะไรคือหอมอ่อนๆนะคะ อุ๊ยผ่อนคลายมากค่ะ รู้สึกดีค่ะ ได้กลิ่นเขานะคะ ในฤดูหนาวอย่างเงี้ยค่ะ ลมพัดบนดอยบ้านดินนะคะ เราก็จะได้กลิ่นมโนรา มันก็จะแบบ เออ ดอกเขาจะบานได้ประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ แล้วเขาก็จะร่วงไปฮะ ก็จะมีดอกทยอยบานอยู่เรื่อยๆค่ะ ดอกจะมีกลีบเลี้ยงอยู่ห้ากลีบค่ะ แต่ละกลีบจะมีขนาดไม่เท่ากันนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เขาก็จะสวยตรงเนี้ยด้วยความที่จะลดหลั่นกันความที่ไม่เท่ากันค่ะ กลางดอกค่ะ เขาจะเป็นสีเหลืองค่ะ แล้วมีกลีบใหญ่อยู่ในสุดค่ะ แล้วก็ มีสีเหลืองแต้มค่ะ กลีบดอกมักจะยู่ยี่ค่ะ ย่นย่นค่ะ เป็นขุยค่ะ แล้วก็จะมีเกสรอยู่ด้านในเห็นไหมคะ นั่นนะคะ อันเนี้ยค่ะ ก็เป็นที่มาของว่า เออ เหมือนโนราค่ะ เหมือนมโนราค่ะ ฤดูการออกดอกนะคะ ก็จะออกประมาณเนี้ยค่ะ เดือนธันวาถึงกุมภาค่ะ จะทยอยออกมาเรื่อยๆนะคะ ขนาดพันไม้ โดย การขยายพันธุ์ก็โดยการอะไรเพาะเมล็ดค่ะ หรือว่าเราตอนกิ่งก็ได้นะคะ ตอนกิ่งเอาค่ะ มีความสุขวันวาเลนไทน์กันค่ะ ไม้หายากนะคะ ไม้ไทยค่ะ ขาวอมชมพูเรื่อๆค่ะ ก็คือชมพูอ่อนๆค่ะ เป็นดอกไม้ที่ประทับใจมากค่ะ ทั้งสวยทั้งหอมนะคะ แม่เหน่งชอบค่ะ มีแบบอย่างเงี้ยค่ะ นอกเหนือจาก เป็นของกินนะบ้านดินก็จะประมาณปลูกดอกไม้ค่ะ เป็นคนชอบปลูกดอกไม้เพราะอะไรคะ ดอกไม้นะคะ เอ่อ เป็นได้ทั้ง จิตรกรรมและประติมากรรมค่ะ ก็คือเป็นสิ่งล้ำค่าของมนุษย์นะคะ ก็เอามาเยียวยาจิตใจได้นะคะ ได้ทั้ง พักผ่อนได้สัมผัสกับธรรมชาติที่บ้านดินค่ะ มโนราสวยแปลกตา มีกลิ่นหอมค่ะ น่าหามาปลูกนะคะ เดี๋ยวยังไงแม่เหน่งจะเพาะเมล็ดแล้ว หรือว่าจะตอนก็เพื่อนๆสามารถรอติดตามได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะคะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์กับดอกโนรา โนราสวยค่ะ มโนราค่ะ กำลังช้างเผือกค่ะ ค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ